สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู รางปลูกผักไฮโดรแบบ ใช้ท่อ PVC ทำนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ที่ผมทำนี่ เอ่อ ขนาดความกว้างของ ของแปลงก็อยู่ที่ เมตรสี่สิบครับ แล้วก็ ความยาวนี่อยู่ประมาณ แปด เมตรครับ ครับ ผมทำอยู่ทั้งหมด เอ่อ ห้าแถว แถวละ สามสิบ หลุม รวมทั้งหมดก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลุมนะครับ โต๊ะนี้ เอ่อ โต๊ะนี้ใช้ท่อ PVC ทั้งหมด ตอนที่ผมไปซื้อมานี่ซื้อ สิบเอ็ด เส้นนะครับ แต่ใช้จริงๆใช้ประใช้ สิบ เส้นกับอีกนิดหนึ่งครับ พวก พวก พวกเนี้ยครับ พวกข้อต่อตรงนี้ ที่ผมใช้เส้นที่ สิบเอ็ด นะครับ แต่ความจริงแล้ว ถ้าเพื่อนๆซื้อแค่ สิบ เส้น เพื่อนๆก็ตัด ตัดเอานิดนึงก็ได้นะครับ สักคืบหนึ่ง เอามาทำในส่วน ส่วนตรงนี้ ฮะ นี่ครับ แล้วก็ นี่ เอ่อ หลุมพวกนี้ผมใช้ วิธีการเจาะโดยใช้โฮซอนะครับ โฮซอที่ผมใช้นี่เป็นเบอร์ อ่า สามสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ มันจะพอดีกับไอตัว ถ้วยพอดีเลยนะครับ ตัวโฮซอเบอร์ สามสิบแปด นี่ครับ ใส่แล้วมันจะพอดีครับ ผมจะใช้วิธีการปลูกโดยใช้ถ้วยสีเขียวแบบนี้ ใส่ลงไปในหลุมนะครับ ก็ส่วน ไอระยะห่างของหลุมเนี่ย ใน ในแต่ท่อแต่ละเส้นเนี่ยผมใช้ ระยะห่าง ยี่สิบห้า เซนนะฮะ ส่วน ระยะห่างระหว่างแถว เนี่ยผมใช้ระยะห่างประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ เอ่อ โต๊ะนี้ผมจะใช้ปลูกผักสลัด พวก green oak red oak นะครับ ซึ่งผมเคยทดลองปลูกใน ใน เนี่ยครับ ในโฟมแล้ว ผมรู้สึกว่าไอ้ พอมันโตเต็มที่แล้วอ่ะ มันทำให้ใบมันแคบ ใบใบมันชนกัน พื้นที่มันแคบ ผมว่า ถ้า ถ้าใบมันห่าง ถ้า ถ้าหลุมมันห่างกันอีกนิดเนี่ย มันจะทำให้ ให้ตัวใบมันสามารถขยาย เป็นพุ่มใหญ่กว่านี้ได้อีก หรือเปล่า อันนี้ผม ผม ไม่แน่ใจ แต่ว่าผม ตรงนั้น เอ่อ ผมใช้ ระยะห่างระหว่างหลุม ยี่สิบ ยี่สิบคูณยี่สิบ ครับโดยประมาณ ไอ้ตรงนั้นโฟมหนึ่งแผ่นผมปลูกได้ สิบแปด ต้นนะครับโฟมขนาดโฟม หกสิบเซนติเมตรแล้วก็ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ปลูกได้สิบแปดต้น ตรงนี้นะครับ พอมันโตแล้วผมรู้สึกว่ามัน มันเบียดกันเกินไป นะครับ พอมาตรงนี้ผมก็เลย ใช้เป็น ระยะห่าง ระหว่าง ระหว่างแถวเนี่ย ยี่สิบ เอ้ย สามสิบ แล้วก็ ระยะห่างในแถวเนี่ย ยี่สิบห้า นะครับ ผมนำท่อ PVC สองเส้นเนี่ยมาต่อกัน จะสามารถ จะสามารถทำหลุมได้ สามสิบ หลุมต่อแถวนะครับ ท้ายปลายแถวก็จะเป็นรวมน้ำนะครับ มาดูในส่วนของจุดรวมน้ำนะครับ รางรวมน้ำเอ่อ ผมใช้ข้องอ ทั้งหมดสองตัวนะครับสองฝั่งนี่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็นั่นหนึ่งตัวเออลืมบอกไป แปลงของผมเนี่ยผมใช้ท่อขนาด สองนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ย ผมใช้ตัวที่บางที่สุดนะครับ เอ่อ น่าจะเป็นยี่ห้อเอ่อสามบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดที่บางที่สุดนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายผมจะสรุปให้ฟังว่าไอ้ งบประมาณทั้งหมดที่ผมใช้ใช้ไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของรางรวมน้ำ จุดรวมน้ำกันนะครับ ข้อต่อพวกนี้ผมใช้ข้อต่อแบบบางทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ทำให้ต้นทุนในการทำผมเนี่ยถูก เอ่ออย่างอย่างพวกนี้ตัวละประมาณยี่สิบกว่าบาทเองนะครับแต่ว่าถ้าแบบหนาเนี่ย แต่ยี่ห้อดีๆเนี่ยตัวตึง แปดสิบเก้าสิบ บาทนะครับพวกนี้ นี่ครับ น้ำในแต่ละรางเนี่ยก็จะมารวมกันตรงตรงปลายท่อนี้ รวมแล้วไหลลงไปตรงนี้ครับ ตรงนี้แล้วกลับไปที่หัวโต๊ะอ่า ในส่วนของตรงนี้นะครับ อ่าผมใช้ข้อลด ตัวนี้ ผมหาแบบบางไม่ไม่ได้นะครับผมเลยซื้อแบบหนามา ตัวนี้เอ่อสองนิ้วครึ่งลดเหลือหกหุ่นนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนของผมอีกเนี่ยผมลดจากหกหุ่นเนี่ยให้เหลือสี่หุ่น สี่หุ่นแล้วก็ใช้ท่อพวกนี้ ใช้ท่อสี่หุ่นนี้ไปรวมไป ตัดหัวโต๊ะนะครับ ถามว่า น้ำที่ไหลกลับไปพอไหมนะครับ เออ ก็มีเออเออในรูบ้างครับเนี่ยครับ แต่ว่า ก็พอรับได้นะครับ ยังไม่เยอะมาก ถามว่า น้ำจากปั๊มแล้วก็น้ำไหลกลับไปเนี่ย ก็ ใกล้เคียงกันนะครับ ต่อไปเรามาดูตรงหัวโต๊ะครับ ตรงนี้เป็นหัวโต๊ะนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะใช้ ข้องอ เก้าสิบ องศานะครับ สองนิ้วครึ่ง เป็นตัวรับน้ำนะครับ ตรงนี้รับน้ำจากท่อ สี่หุนตรงนี้ นะนี่เป็นท่อจ่ายน้ำของผม เนี่ยครับ ตัวท่อผมก็จะ เจาะรูไว้นะครับ ใช้ดอกสว่านเจาะรูไว้ เพื่อให้น้ำหยดนะครับ เอ่อ เราไม่ต้องใส่วาล์ว นะ ผมมี ผมนี่ไม่ใส่วาล์วเลย ระดับน้ำที่ไหลในแต่ละหัวเนี่ย ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงก็พอใช้ได้ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่นี่ มันก็พอใช้ได้อยู่ ผมดูจากสายตาผมแล้วมันก็ ทุกหัวนี่ไหลใกล้เคียงกันนะครับ ปริมาณน้ำในท่อนี่ก็ เพียงพอสำหรับการปลูกผักนะครับ เอ่อ ไม่ต้องใช้ผม ผมไม่ใช้วาล์วปรับ นะครับ ทำให้ผมประหยัดต้นทุนไปได้อีก นี่ครับ แล้วก็ น้ำเนี่ยผมใช้ปั๊ม ปั๊ม ดี ซี นะครับ ความแรงของน้ำก็ ก็พอใช้ได้นะครับ ผมใช้อาศัยของความลาดเอียงของโต๊ะช่วยนะครับ ขานี้ จะอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ ขาสุดท้ายนู่นจะอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ ก็เนี่ยครับหนึ่งเมตร ก็ไล่ลงไปครับ เก้าสิบห้า เก้าสิบ แปดสิบห้า แล้วก็แปดสิบ ตรงท้ายนู่นเลย ความลาดเอียงโดยประมาณก็ ก็ยี่สิบองศานะครับ ถ้าเหตุผลที่ผม ให้มันลาดเอียง เยอะหน่อยเพราะว่า ผมอยากให้มันโต๊ะเนี่ย เฉียงไปรับกับแสงแดดครับ แสงแดดจะมาจากฝั่งนู้น นะครับ มาจากฝั่งภูเขา แล้วก็ ตรงเนี้ยจุดเนี้ยลมแรงมากครับ ทำให้ผมถ้าผมทำหลังคาเนี่ย จะต้องทำให้ผมใช้งบประมาณที่สูงมากนะครับ เยอะเยอะมาก เพราะว่าถ้าทำแบบเล็กๆเนี่ยคงเอาลมลมไม่อยู่แน่เลยนะครับ ผมก็เลย ให้ความลาดเอียง เยอะขึ้นไปอีกแล้วก็เพื่อ ไม่ให้น้ำเนี่ยอยู่ในท่อนานจนเกินไปนะครับ จะทำให้ น้ำเนี่ย ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมผม ผมแค่คิดว่ามันจะไม่ร้อนนะครับ แต่เดี๋ยว จริงแท้ยังไงเดี๋ยวต้องต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับ ต่อไปมาดูในส่วนของบ่อพักนะครับ บ่อพัก น้ำเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นบ่อ จะเป็นถัง ใส่ของทั่วไปครับ ขนาดหนึ่งร้อยลิตรนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าใช้น้ำจริงๆก็คงไม่ถึงครับ ประมาณแปดสิบ นะครับก็ประกอบไปด้วย ท่อน้ำเข้านะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นท่อน้ำเข้าจากจากน้ำระบบน้ำในบ้านเราครับ น้ำน้ำประปาก็ได้ และตรงนี้ผมจะใส่ข้างในผมจะใส่เป็นเอ่อ วาล์วระดับน้ำอัตโนมัตินะครับ เพื่อให้ ระดับน้ำมัน มันเติมเองอัตโนมัติ เบื่อบางทีเราเราไม่อยู่ผักของเรามันก็จะจะมีน้ำตลอดนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมเคยปลูกมาเนี่ยผัก ประเภทเนี้ย ประเภทอะไรรากที่รากสัมผัสอากาศเยอะๆเนี่ย มันจะกินน้ำเยอะมากนะครับ วันหนึ่ง เป็นถังนะครับ บางทีอ่ะ ผมก็เลยใส่วาล์วอัตโนมัติตรงนี้ แล้วก็เรื่องปุ๋ยเนี่ย สำหรับผมนะ ผมว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเป๊ะทุกวันนะครับ บางวันให้มาก บางวันให้น้อย บ้างก็ได้นะครับ สะสมสลับกันไป ผมปลูกนี่ผมไม่ค่อยได้วัด ค่าน้ำสักเท่าไหร่นะ ผมสังเกตจาก จากตัวผักเอานะครับ ตรงนี้เป็นท่อน้ำเข้านะครับ ส่วนตรงนี้เป็นท่อน้ำ สำหรับขึ้นไปบนโต๊ะนะครับ เอ่อ ตอนนี้ผมยังหาสายยางสีดำไม่ได้ แต่แต่ก็เลยใช้สีใสไปก่อน แต่ข้อเสียของมันก็คือ มันจะโดนแสง พอมันโดนแสงเนี่ย มันจะเกิดตะไคร่อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้ ใช้ได้แป๊บเดียว เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนละ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายไฟของปั๊ม ส่วนรูนี้ก็เป็น รูสำหรับรวมน้ำ จากจากปลายโต๊ะมานะครับ นี่ก็มีอยู่แค่นี้ระบบก็วนอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ข้างในก็ติดติดวาล์วน้ำอัตโนมัติไว้ ก็จะช่วยให้เราไม่ต้องมาเฝ้ามันตลอดนะครับ ส่วน ปั๊มตัวนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูตอนท้ายนะครับ เป็นปั๊ม ดี ซี ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ เหตุผลที่ผมเลือกใช้ปั๊ม ดี ซี ก็เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันมันจะปลอดภัยกว่าใช้ปั๊ม เอ ซี เพราะผมไม่ต้องลากไฟมาถึงจุดนี้นะครับ เวลาสายไฟรั่วสายไฟอะไรก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่า แล้วก็ เท่าเท่าที่ผมเคยลองนะ ปั๊ม ดี ซี เนี่ย มันส่งน้ำได้แรงกว่าปั๊ม เอ ซี อาจจะด้วยเรื่องขนาดของของท่อท่อของมันด้วยครับ ผมเคยลองสูงสุดเนี่ย ห้าเมตรนะครับ มันสามารถส่งน้ำขึ้นได้ห้าเมตรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น รูปให้ดูตอนท้ายว่าผมใช้ตัวไหนนะครับ ตัวนี้ ใช้งานดีครับ แรงด้วย นะฮะ นี่ครับน้ำ ในแต่ละ ท่อนะครับความแรงประมาณนี้เลย นี่เป็นปั๊ม ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับ นี่ครับ ดูได้ ก็เพียงพอสำหรับ การเลี้ยงรากผักได้นะครับ และระบบที่ผมออกแบบไว้นะครับ สังเกตได้จากความลาดเอียงนะครับมันจะลาดเอียงเยอะมากครับทำให้ น้ำในท่อเนี่ยไหลเร็วแล้วก็หากมีรากเยอะๆเนี่ย น้ำมันก็จะไม่ไม่ไปติดรากเยอะจนเกินไปจนเอ่อล้นนะครับ ความเอียงจะช่วยให้ให้น้ำในท่อเนี่ยไหลได้เร็วทะลุรากไปได้ไวขึ้นนะครับทำให้เกิดระบบการหมุนเวียนที่ ไวกว่า นะครับ พอมันเกิดการหมุนเวียนที่ไวกว่าความร้อนสะสมเนี่ย มันก็จะถูกระบายลงมานะครับ อันนี้ จากที่ผมวิเคราะห์ดูนะครับแต่ว่าผมไม่ชัวร์ว่า ตามทฤษฎีแล้วจะเป็นแบบนี้จริงไหม ครับ แต่ผมลองทำแล้วครับ ที่บ้านครับทำบนหลังคาบ้าน ระดับความลาดเอียงเนี่ย ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับผักที่ที่ได้ผลออกมานี่สุดยอดเดี๋ยวผมมีรูปให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นระบบโดยรวม นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น ท่อน้ำจาก จากในบ้านเข้ามานะครับ ไหลเข้ามาในถัง ก็ยาวไปถึงนู่นนะครับ เดี๋ยว ผมจะสรุป งบประมาณที่ผมใช้ไปทั้งหมดนะครับโต๊ะขนาด เมตรสี่สิบนะครับเมตรสี่สิบเซน แล้วก็ยาวทั้งหมดประมาณ แปดเมตรนะครับ ท่อ PVC ทั้งหมด สิบเส้นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผม จะรวบรวมแล้วก็ ทำเป็นสรุปให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ แต่ผมคิดว่ายังไงก็ถูกกว่านะครับเพราะผมทำเอง <laughs> ครับแล้วก็เออลืมเนี่ยนะลืมบอกไปว่าเหล็กผมใช้ประมาณ ห้าเส้นนะครับเหล็ก กล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับ เป็นเหล็กชุบกาวไนท์ ครับ เชื่อมเองหมดนะครับ เออ ผมลืมบอกไป ว่าการที่ที่จะทำเองได้เนี่ย เพื่อนๆจะต้องมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะครบนะครับ ไม่งั้นมันจะติดปัญหาแล้วก็มันเกิดความไม่สมบูรณ์ของระบบนะครับ แล้วสุดท้ายมันจะกลายเป็นเสียน้อยเสียยากนะครับ เสียมากเสียง่ายไปเสียก่อนนะครับ อันนี้ผมแนะนำเพื่อนๆเดี๋ยวเพราะผมก็ลงทุนไปเยอะครับกับผักไฮโดรโปนิกเนี่ย <laughs> ผ่านมาเยอะเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้เพิ่งทดสอบระบบน้ำนะครับกะว่าเดี๋ยวผมจะทดสอบปั๊มตัวนี้ไว้สักสักเอ่อ หนึ่งถึงสองวันนะครับ เป็นปั๊มที่ผมซื้อมาใหม่ครับ ผมเคยใช้ตัวนี้ละแค่ที่บ้านครับ ถือว่าผ่านเลย อันนี้เป็นปั๊มตัวใหม่ผมเทสไปก่อนเพื่อความชัวร์นะครับ หลังจากนั้น พอระบบน้ำผมผ่านเนี่ย ผมก็จะเอาผักพวกเนี้ย ผักที่เป็นผักสลัดบ่อนู้นนะครับ บ่ออนุบาลผม บ่อผัก เอ่อ ตรงนี้ บ่อเลี้ยงราก ผมเรียกว่าบ่อเลี้ยงราก เพื่อให้รากมันยาว พอที่จะมาขึ้น ขึ้นไอ้โต๊ะปลูกผมได้นะครับ โต๊ะตรงนี้ได้ โต๊ะตรงนี้ เอ่อ ควรจะต้องมีรากยาวสักหน่อยนึงครับ เพื่อให้มันทนต่อความร้อนนะครับ ผมจะเลี้ยง ผมเลี้ยงรากในบ่อเนี้ย บ่อนี้จะเป็นบ่อที่ ที่ระดับน้ำกับระดับโฟมเนี่ย ใกล้เคียงกันนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้นะครับ แต่ว่าโฟมผมเนี่ย โฟมแผ่นเนี้ยจะไม่อยู่บนน้ำนะครับ โฟมแผ่นนี้จะถูก ถูกซ้อนด้วยโฟมอีกชั้นหนึ่งนะครับ ข้างล่าง นี่นะครับ เหตุผลเพราะ เพราะผมคิดว่า เอ่อ ถ้ามันจมเนี่ย ผมเคยสังเกตเห็นว่า ไอ้รากของผักเราเนี่ย มันจะขึ้นมาเกาะ เกาะที่โฟมนะครับ เหมือนกับว่ากำลังตามหาอากาศอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าผมทำอย่างเงี้ย อากาศมันจะสามารถลอดไปนะครับ ลอดไปได้ แล้วก็รากมันจะมาฟู มันจะมาลอยอยู่ตรงผิวน้ำนะครับ เพื่อรับอากาศ ทำให้ผักน่ะโตไวขึ้นครับ อันนี้ผมทดลองมาแล้วครับ ครั้งก่อนผมปลูกและทิ้งหมดเลย เพราะว่าผักมันไม่โตนะครับ บวกกับอากาศที่บ้านผมเนี่ย ช่วง สองสาม วันก่อนมาเนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ด เจ็ดแปด องศานะครับ ทุกเช้า แต่ตอนนี้ผมลองเอา เอาทำให้เป็นเกิดช่องอากาศข้างล่างเนี่ย ก็รู้สึกว่าต้นผักมันเจริญได้ดีนะครับ ตอนนี้รากมันยาวพอที่จะ อ่า มาขึ้นโต๊ะปลูกได้ละครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับว่า ขนาดของโฟมและขนาดของ ไอ้ขนาดของถ้วยปลูกและขนาดของ โต๊ะเนี่ยมันอยู่ระดับไหนนะครับนี่นะครับอันนี้สมมติถ้วยปลูกถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีรากเนี่ยไม่มีรากที่โผล่ออกมาตรงนี้ครับ จะทำให้เนี่ยเห็นไหมครับระดับน้ำของเรามันอยู่แค่แค่ข้างล่างนี้เองนะครับ ซึ่งห่างกันเยอะมากนะเป็นนิ้วนะครับ ผมก็เลยต้องเลี้ยงรากรากในบ่อในบ่อ บ่อเลี้ยงก่อนนะครับเพื่อให้รากมันยาวได้ที่ ผมจะให้มันยาว แล้วก็ให้มันเลื้อยไปกับน้ำก่อนครับ ถึงจะเอามันลงเพื่อ ให้เกิด ความแข็งแรงของของผักที่จะมาใช้นะครับ แล้วก็ เราก็สามารถ เลือกผักที่ มีคุณภาพดีนะครับ ต้นสวยสมบูรณ์ครับขึ้นไปโต๊ะเราจะได้ทำให้ เอ่อ เราไม่เสียเวลา โต๊ะเราไม่เสียเวลานะครับจะได้ผักที่ แข็งแรงแล้วก็เราสามารถกำหนด ออเดอร์สำหรับลูกค้าได้นะครับ โอเคครับ ก็ อันนี้โดยรวมก็ มารีวิว โต๊ะปลูกของผม ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยว ในคลิปต่อๆไปผมจะมาอัปเดต ว่าผักที่ปลูกบนโต๊ะปลูกที่ผม ทำเนี่ย จะสวยงามแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับ ช่องนี้ก็ทำมาได้สักพักหนึ่งละแต่ว่าไม่ค่อยได้มีเวลาอัพคลิปเลยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นการกลับมาของผมในการทำคลิปครับ คลิปแรกฝากเพื่อนๆติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต เรื่อยๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ